สวัสดีครับแจ็คนะครับ วันนี้ก็มาเคลียร์โรงเรียน เอ้ยไม่ใช่โรงเรียน เคลียร์โรงไก่นะครับ เดี๋ยว ซึ่งเป็นเป็นโรงไก่เก่านะครับ นี่นะครับ จะมาเคลียร์สำหรับเพื่อจะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเอ่อไก่ ไก่พันธุ์ไข่มาครับ ซึ่งเล้าไก่อันปัจจุบันนี้ครับเคยเป็นเล้าไก่ของพื้นเมืองอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อเราก็จะมาทำในเรื่องของ เนี่ยครับ มันมีเศษอันนี้พวกนี้อยู่ก็เลยนะเห็นไหมข้าวโพดที่ที่เขาเลี้ยงไว้อยู่เศษข้าวโพดเศษฟางอะไรเงี้ยครับ เศษอะไรต่างๆกลิ่นขี้ไก่อะไรอยู่เงี้ยครับ ก็คิดว่าเดี๋ยว จะมาเอ่อสุมไฟก่อนนะครับ ในนี้แหละ เพราะว่าเหมือนฆ่าเชื้ออะไรไปด้วย เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเอ่อที่เขาเลี้ยงกันไว้เนี่ยมันมีเชื้อโรคมีอะไรเปล่าเดี๋ยวอาจจะสุมไฟแบบให้มีควันอยากให้มีควันมากกว่านะครับ ไม่ได้อยากให้มีไฟนะ อยากให้มีเป็นควันควันให้แบบเหมือนไล่พวกเอ่อไล่อะไรอย่างเงี้ยครับไล่ไก่ไล่อะไรอย่างเงี้ยด้วย ยังไงคนที่ทำเกี่ยวกับฟาร์มไก่นะครับ แนะนำแจ็คมาได้นะครับ เพราะว่าก็มือใหม่เหมือนกันเนาะนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นกองที่เรากวาดมารวมกัน สภาพเก่าจะเริ่มจุดแต่ลมเดินเหลือเกินวันนี้ ยังมีกลิ่นขี้ไก่อยู่เลยนะครับไงก็ลงไก่เนาะจะได้มีกลิ่นอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้ก็โอเคควันมันก็ขึ้นไปตามนะครับ วันนี้ลมทิศทางลมโอเคหน่อย อ๋อ ที่เลือกในจุดนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า คนที่เอาไก่พันธุ์ออกไปอะครับ เขาเทน้ำทิ้งไว้ตรงนี้ไง อืม มันก็เลยเอามา ตรงนี้ เดี๋ยวจะขยับนะครับ ขยับจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวขยับ ให้มันลามมาถึงนี่ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็ ชื้นอยู่นะครับแต่ผมต้องไปถ่ายออกจากข้างนอก แป๊บนึงนะ โอ้โอ้ชนหัว นี่นะครับมันอยู่ข้างนอก เป็นอย่างนี้ อ่าอ่านี้เป็นไก่ เมื่อก่อนเป็นไก่พื้นเมืองนะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวข้าวโพดตรงนี้ที่เหลือจะไปปลูกต่อ นะครับ เพื่อ ไว้ให้เป็นอาหาร รุ่นต่อไปรุ่นของลูกอีกทีหนึ่งพอดีได้พ่อแม่พันธุ์มานะครับ
ถ้ามันอันนี้มันจะดีกว่าไหม
ครับ ก็วันนี้ได้
มันเด็ด
ไก่มานะครับ จากผู้สนับสนุนนะฮะ โครงการไข่นะครับเพื่อน้อง อันนี้ครูแฟ้มนะครับ เป็นครูประจำโรงเรียนบ้านผาสำราญนะครับ
ปล่อยแล้วนะครับ
อันนี้ตัวผู้ใช่ไหมครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ นี่สั่งเป็นเซตมานะครับ อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
นะครับ
ไหน
อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาจะมาปรับปรุงกันต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไป tie-in เอ้ยไป tie ไปซูมไกลๆหน่อย นี่นะครับ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ นะครับ ชุดแรกของเราที่มีผู้สนับสนุนเข้ามานะครับ แบบ ขนสวยมาก นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ หาที่ให้อาหารแล้วก็ ที่ให้น้ำนะครับ แก่ไก่ อีกทีหนึ่ง นะครับอุ้ยลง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 อย่างที่บอกไปครับเมื่อวานนะครับผม อ่า อย่างที่บอกไปว่า เราเมื่อเมื่อวานเราได้ทำการเก็บกวาดแล้วเนาะเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะรบกวนทางครูแฟมนะ อันนี้ก็คือครูคณะบ้านผาสำราญนะครับ มีครูแฟ้ม ครูเจ ครูหลิว ครูแพรว ครูครูครูพลอยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อของไก่นะครับนะเริ่มต้นก่อน อันนี้เป็นโครงการเริ่มต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรต่อ เดี๋ยวติดตามกันนะครับผม โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ